ชุดแต่งที่โอแจ้งไว้นะคะ เป็นชุดแต่งหน้าใหม่ เรียกว่าหน้า X-GEN นั่นเองเป๊กที่โอจะแถมให้นะคะก็จะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง เอ็ม ที ค่ะ ให้ความสว่างแล้วก็ความสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวครอบเข้าไปให้ดูเท่ๆขึ้น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ โอมีรถแต่งเท่ๆมารีวิวให้กับลูกค้าชมอีกแล้วค่ะ วันนี้มาในรุ่นของ Ranger XLT นั่นเอง คันด้านหลังโอค่ะ คันสีน้ำเงินคันนี้เลยนะคะ ซึ่งแต่งได้เท่มากๆ แล้วก็เป็นหน้าใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวโอพาชมในคลิปเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ คันสีน้ำเงินด้านข้างโอนะคะ เป็นรุ่น Ranger XLT นั่นเองนะคะ ของเราจะมีขายตั้งแต่เกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual นะคะ เกียร์ออโต้ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะสำหรับเกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็น หก สปีดทั้งคู่เลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ เป็นดีเซลนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งที่โอแจ้งไว้นะคะ เป็นชุดแต่งหน้าใหม่ เรียกว่าหน้า X-GEN นั่นเองค่ะ เป็นหน้าใหม่ของ Ford Next Gen ของเราเลยนะคะ วันนี้โอก็จะพาชมค่ะว่าตัวนี้ที่เป็นชุดแต่งใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งชุดเนี่ยลูกค้าจะได้อะไรบ้างในชุดของ X-GEN นะคะ ก็จะได้กระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นตัว FORD อย่างนี้นะคะ เป็นสามมิติ ลูกค้าสามารถติดสติกเกอร์เพิ่มได้แบบคันนี้นะคะ เป็นลายธงชาติอเมริกานั่นเองนะคะ หรือจะใส่เป็นตัวหนังสือสีขาวสีแดงสีดำอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ ครบเลยนะคะ สามจุดแบบนี้แถมให้ไปเลยนะคะ รังผึ้งค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้ระบายอากาศได้ดีเยี่ยมนะคะ ตัวนี้แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ของตัว X-GEN ก็คือ ตัวครอบกันชนด้านหน้านั่นเองค่ะ ตัวครอบกันชนด้านหน้านะคะ ก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งเลยนะคะ เวลาที่ลูกค้าวิ่งตามท้องถนนหินกระเด็นใส่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโดนตัวครอบของเรานะคะ จะไม่ได้โดนตัวบอดี้รถเต็มๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนหรือว่าทำสีได้ใหม่เลยนะคะ ตัวครอบของเรานะคะ ก็จะครอบตั้งแต่ตัวชายด้านล่างเนี่ยค่ะ ถึงครึ่งหน้าเนี่ยนะคะ ของตัวรถของเรานะคะแล้วก็ยึดอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวแคร้งด้านล่างเนี้ยก็สามารถทำสีได้นะคะ อันนี้ก็แจ้งโอได้เลย ตัวนี้เขาก็เว้ามาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวรุ่น XLT ของเราจะมีตัวหัวหูลากตรงนี้นะคะ นี่ก็เว้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ และก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะของชุดนี้นะคะก็คือซุ้มล้อค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เลยซุ้มล้อแบบเรียบค่ะ ขนาด หก นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบดีไซน์มาสวยงามมากๆ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ อยากให้ลูกค้าเห็นเรายึดกันชนด้านหน้าอย่างดีเลยนะคะ ยึดกับตัวบอดี้รถไว้เลยนะคะ นี่ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ตัวนี้เลยซุ้มล้อของเรากระจังหน้า แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าค่ะ นี่คือชุดแต่งของรุ่น X-GEN ของเราค่ะ ในส่วนของคันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ก็มาพร้อมกับสกู๊ปค่ะ ที่ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าไปด้วยนะ ตัวนี้ก็จัดทำเป็นสี two-tone ค่ะ สีเดียวกับสีรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนั่นเอง ซึ่งดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ ไฟหน้ารุ่น Next Gen ของเรานี่คือสวยอยู่แล้วนะคะ เราก็เพิ่มลูกเล่นนะคะ ใส่ชุดครอบให้ดูดุขึ้นค่ะ แต่ว่าไม่บังตัวไฟ daylight ตรงนี้แน่นอนค่ะ daytime ตรงนี้ไม่บังแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ความสว่างแล้วก็ความสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวครอบเข้าไปให้ดูเท่ๆขึ้น คันนี้นะคะ ก็เปลี่ยนรองเท้าใหม่ให้กับรถไปด้วยค่ะ ตัวนี้เลยเราก็จัดใหญ่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็ก ยี่สิบ มีความออฟลึกลบ สิบแปด นั่นเองนะคะ เราก็ใส่ยาง เอ็ม ที ให้ลูกค้าไปเลยค่ะ แถมให้นะคะ หน้ายางตัวนี้นะสเปคที่โอจะแถมให้นะคะก็จะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง เอ็ม ที ค่ะ ดอกยางสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็โอก็ทำการยกให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ สอง นิ้วค่ะ ใส่ยางใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เลี้ยวได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นต้องทำการยกแล้วก็เพื่อทำให้มิติของรถเราอะค่ะ ดูดีขึ้นดูสวยขึ้น แล้วก็สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วมาดูในส่วนของด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายเราไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนะคะ แต่ว่าสวยงามตรงตัวมากๆเลย เซตนี้นะคะ มาจากโรงงานเลย มาพร้อมกับฝาท้ายที่มาพร้อมกับสปอยเลอร์อยู่แล้วนะคะ ออปชั่นนะคะค่อนข้างครบเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายทำสีเดียวกับสีตัวรถด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟสองป้ายด้วยอ่าด้านท้ายนะคะ คือไม่ต้องตกแต่งอะไรมากก็คือมาจากโรงงานคือสวยอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้แต่ว่าถ้าติดอยากติดตั้งอะไรเพิ่มเนี่ยแจ้งได้เลยนะคะ โอจัดการให้หมดเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวคันนี้นะคะสำหรับชุดหน้าใหม่นะคะ X-GEN นั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าชอบชุดแต่งแบบนี้สไตล์นี้นะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะจัดทำโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้นะคะสำหรับวันนี้โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ